สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
ฮุนเซนตอนนั้นก็อายุได้ประมาณ 27 ปีค่ะ เขาก็กลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะคะ และได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับบุนรานีนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งค่ะ ซึ่งเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะคะ ก็ถูกถ่ายทอดผ่านซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าลูกชายใต้เดือนเพ็ญค่ะ ตอนนั้นเนี่ยที่กัมพูชาเนี่ยได้ประกาศงดฉายละครไทยไปนะคะ ก็ได้นำซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ มาฉายให้กับคนกัมพูชาดูแทนนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะสูญเสียลูกคนแรกไปนะคะ แต่ชีวิตรักของบุนรานีแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยก็ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ทั้งคู่ก็รักกันดีนะคะ ซึ่งก็มีลูกด้วยกันทั้งหมด 5 คนค่ะ แต่ความเก๋กว่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฮุนเซนและบุนรานีเนี่ยมีอำนาจในประเทศกัมพูชาเท่านั้น แต่พวกเขายังส่งต่อไปถึงลูกๆของพวกเขาทั้ง 5 คนอีกด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมนะคะ แล้วก็พบกับจูเช่นเคยเนาะตอนที่แล้วเนี่ยจูก็ได้เล่าประวัติของฮุนเซนให้ทุกคนได้ฟังกันไปแล้วนะคะ จากชายตาบอดที่ดิ้นรนจนทะยานขึ้นมาเป็นผู้ทรงอำนาจอันดับหนึ่งในประเทศกัมพูชา แต่สำหรับ EP นี้นะคะ จูก็จะเล่าชีวิตอีกด้านหนึ่งของฮุนเซนที่หลายคนเนี่ยยังไม่เคยได้รู้กัน อีกหนึ่งชื่อที่มักจะถูกพูดถึงตีคู่มากับฮุนเซนเลยนั่นก็คือ สมเด็จกิติพฤกษ์บัณฑิตบุนรานีนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าบุนรานี ภรรยาและสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศกัมพูชานั่นเอง บุนรานีนะคะมีชื่อเดิมว่าบุญเฮียงเกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2497 ค่ะ ก็คือเธออายุน้อยกว่าฮุนเซนประมาณ 2 ปีค่ะ ครอบครัวของบุนรานีนะคะ ก็เป็นชาวนาที่มีเชื้อสายจีนเขมรค่ะ เธอเกิดที่จังหวัดกัมปงจามเหมือนกับฮุนเซนเลยค่ะ ที่บ้านของเธอเนี่ยก็ถ้าพูดตรงๆก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนักนะคะ ก่อนที่จะเกิดสงครามกลางเมืองในประเทศกัมพูชา ชีวิตของเธอก็ลำบากอยู่พอสมควรค่ะ เธอเนี่ยต้องเดินลุยน้ำเพื่อไปเรียนหนังสือเลยนะคะ ต่อมาในปีพ.ศ. 2513 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยบุนรานีก็อยู่ได้ 16 ปีค่ะ ก็เกิดรัฐประหารในประเทศขึ้นค่ะ มีการยึดอำนาจของรัฐบาลสีหนุนะคะ และล้มระบอบสถาบันพระมหากษัตริย์กัมพูชานะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงจากระบอบประชาธิปไตยไปเป็นระบอบสาธารณรัฐนะคะ ซึ่งการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งภายในประเทศค่ะ และเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นนั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยก็เกิดแนวร่วมประชาชาติค่ะ เป็นกระบวนการที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านการรัฐประหาร ซึ่งบุนรานีเองนะคะก็เข้าร่วมกระบวนการครั้งนี้ด้วย และใช้ความสามารถของเธอดูแลงานด้านสาธารณสุขค่ะ จนในปีพ.ศ.
2517 นะคะ บุนรานีก็ได้พบกับฮุนเซนที่ตอนนั้นเขาเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา และเป็นผู้บัญชาการฝ่ายเขมรแดงค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอุดมการณ์ก็คล้ายว่าจะไปในทางเดียวกันนะคะ ก็มีการคบหาดูใจอยู่กันประมาณ 2 ปีค่ะ ทั้งคู่ก็ตกลงใจที่จะแต่งงานกันค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยการเมืองภายในประเทศนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยทีเดียวค่ะ ฝ่ายเขมรแดงเนี่ยก็สามารถที่จะยึดกรุงพนมเปญไปได้นะคะทำให้ฮุนเซนเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาข้างซ้าย จนกระทั่งบอดสนิทในเวลาต่อมาค่ะ พอฝ่ายเขมรแดงโค่นล้มรัฐบาลได้ฮุนเซนก็ถูกไปประจำการอีกที่นะคะ แต่ไม่นานเขาก็ตัดสินใจหนีออกจากฝ่ายเขมรแดงค่ะ แล้วหันไปก่อตั้งกองกำลังต่อต้านฝ่ายเขมรแดงนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาต้องพลัดพรากจากบุนรานีค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าของทั้งคู่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบุนรานีเองเขาก็ตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยเธอก็เกิดแท้งค่ะ และต้องสูญเสียลูกคนแรกไปนั่นเองฮุนเซนที่ต้องพึ่งอำนาจของเวียดนามนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ได้รับรู้เรื่องราวของบุนรานีเลย ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกันเลยนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยกองทัพเวียดนามก็สามารถบุกยึดกัมพูชาได้ และโค่นอำนาจของเขมรแดงสำเร็จค่ะ ก็ได้จัดตั้งระบอบภายในประเทศขึ้นใหม่นะคะฮุนเซนตอนนั้นก็อายุได้ประมาณ 27 ปีค่ะ เขาก็กลายเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะคะ และได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับบุนรานีนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งค่ะ ซึ่งเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะคะ ก็ถูกถ่ายทอดผ่านซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะ ที่มีชื่อว่าลูกชายใต้เดือนเพ็ญค่ะ เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับซีรีส์เรื่องนี้แบบผ่านผ่านหูบ้างเนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่กัมพูชาเนี่ยได้ประกาศงดฉายละครไทยไปนะคะ ก็ได้นำซีรีส์เรื่องนี้เลยค่ะ มาฉายให้กับคนกัมพูชาดูแทนนั่นเองก็เพื่อเป็นการนำเสนอให้เห็นความโดดเดี่ยว ความกล้าหาญความรักชาตินะคะของฮุนเซน แล้วก็บุนรามีที่ตอนนั้นเนี่ยบ้านเมืองกำลังแตกแยกนั่นเองเนาะบุนรานีนะคะจึงมีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยนะคะในกัมพูชา ประชาชนจึงเรียกเธอว่าลกจุมเตียวทมนะคะ แปลว่าท่านผู้หญิงใหญ่ค่ะ ภายหลังที่สงครามกัมพูชาสิ้นสุดลงนะคะฮุนเซนก็ได้ดำเนินงานทางด้านการเมืองและบริหารประเทศ ทางด้านบุนรานีเองเนี่ยเธอก็เข้ามาดูแลฟื้นฟูทางด้านสังคมนะคะ อย่างเช่น ด้านการศึกษานะคะ หรือทำโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือเด็กกำพร้านะคะ จนได้ตำแหน่งเป็นประธานกาชาดกัมพูชาค่ะ เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาให้กับฮุนเซนอย่างมากในทางสังคมนะคะ เป็นหลังบ้านที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เสริมบารมีให้กับฮุนเซนในฐานะผู้นำประเทศของกัมพูชาได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ บุนรานีนะคะเป็นสุภาพสตรีหมายเลข1ของประเทศกัมพูชาค่ะ ช่วงที่ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ และในปี 2566 พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหมุนี พระราชตำแหน่งสมเด็จกิติพฤทธิบัณฑิต หรือสมเด็จกิติวุฒิบัณฑิต ซึ่งก็ถือเป็นตำแหน่งสูงสุดสำหรับผู้หญิงในกัมพูชาเลยค่ะแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะสูญเสียลูกคนแรกไปนะคะ แต่ชีวิตรักของบุนรานีแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยก็ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ทั้งคู่ก็รักกันดีนะคะ ซึ่งก็มีลูกด้วยกันทั้งหมด 5 คนค่ะ เป็นผู้ชาย 3 คนและผู้หญิง 2 คนนะคะ แต่ความเก๋กว่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฮุนเซนและบุนรานีเนี่ยมีอำนาจในประเทศกัมพูชาเท่านั้น แต่พวกเขายังส่งต่อไปถึงลูกๆของพวกเขาทั้ง 5 คนอีกด้วยสาวลูกคนโตนะคนไทยก็น่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือฮุน มาเนตอายุ 48 ปีนะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชานะคะฮุนเซนและบุนรานีนะคะก็ได้ส่งฮุน มาเนตเนี่ยไปเรียนถึงที่ต่างประเทศเลยค่ะ เขาเนี่ยได้เข้าเรียนที่โรงเรียนทหารของสหรัฐนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้เรียนปริญญาโทเศรษฐศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยนิวยอร์กอีกด้วย และจบปริญญาสาขาเดียวกันกับที่วิทยาลัยบริสตอลประเทศอังกฤษนะคะ ก็ทำให้ฮุน มาเนตเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีอย่างมากนะคะ ซึ่งตอนที่เขาเนี่ยกลับมาที่ประเทศกัมพูชานะคะ เขาก็มีอำนาจในทางทหารอย่างมากค่ะ เติบโตในกองทัพนะคะ และขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกด้วย ต่อมาลูกสาวคนโตนะคะ
ฮุน มานา
อายุ 45 ปี เธอเนี่ยอาจจะไม่ได้มีบทบาทในทางการเมืองหรือว่าตำแหน่งในทางการเมืองเท่าไหร่นักนะคะ แต่เธอเนี่ยถือได้ว่าเป็นเจ้าแม่สื่อในประเทศกัมพูชาเลยก็ว่าได้ค่ะ เธอเนี่ยเป็นผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรศัพท์บายนนะคะ และหนังสือพิมพ์รายวันของเขมรค่ะ โฆษณาวิทยุ หรือแม้แต่ธุรกิจด้านโทรคมนาคมนะคะ รายใหญ่ของในประเทศเนี่ยก็ล้วนเป็นธุรกิจของเธอทั้งหมดนะคะ เรียกได้ว่ามีอิทธิพลต่อทิศทางประชาชนในประเทศกัมพูชาอย่างมากนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเธอยังมีภาพลักษณ์ที่เรียกว่าดีมากๆนะคะกับตระกูลฮุนนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เรียบง่ายติดดินแล้วก็ใจบุญเนาะ ชอบเดินสายช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่บ่อยๆค่ะลูกคนต่อมาเป็นลูกชายนะคะ ชื่อว่าฮุน มานิตอายุ 44 ปีค่ะ คือฮุนเซนเนี่ยคือเขาวางแผนการเลี้ยงลูกมาอย่างดี ลูกชายคนโตเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้แล้วใช่ไหมคะ ส่วนลูกชายคนนี้เนี่ยก็ส่งเขาไปเรียนตั้งแต่ยังเด็กๆค่ะ ก็คือส่งเขาไปเรียนที่ฝรั่งเศสตั้งแต่ยังเล็กเลย ทำให้เขานี่มีความสามารถด้านภาษานะคะ และที่สำคัญคุณมานิตเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการข่าวกรองในกระทรวงกลาโหม และรองผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชานะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นที่จับตามองอย่างมากนะคะ ในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา สำหรับลูกชายคนที่ 4 นะคะ หรือว่าลูกคนเล็กเนี่ยก็ชื่อว่าฮุนมานีนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านายกก็มีแล้วใช่ไหมคะ เจ้าของสื่อก็มีแล้ว ด้านหน่วยข่าวกรองเนี่ยก็มีแล้ว หรือรวมถึงการทหารเนี่ยก็มีหมดแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับลูกชายคนนี้เนี่ยฮุนเซนก็ผลักดันให้เขาเป็นสสค่ะ รวมถึงแต่งตั้งให้เป็นประธานสหพันธ์เยาวชนแห่งชาติที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มคนหนุ่มสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากลุ่มคนที่เป็นแบบว่าคนรุ่นใหม่ในประเทศกัมพูชานั่นเอง หลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าเขาบ้างอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาทางกัมพูชามีนโยบายอะไรเนี่ยก็จะมีคุณมานีนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคนที่มาคอยดันกระแสให้ในประเทศเนี่ยไปในทางทิศเดียวกันนั่นเองเนาะอย่างเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยฮุนมานีก็ได้จัดม็อบขึ้นนะคะเรียกคนกัมพูชาโชว์พลังความแบบว่าความรักชาติอะค่ะเพื่อสนับสนุนรัฐบาลกัมพูชานะคะที่กำลังมีข้อพิพาทชายแดนกับประเทศไทยอยู่นั่นเองสำหรับลูกคนสุดท้ายนะคะลูกสาวนะคะก็มีชื่อว่าคุณมาลีค่ะอายุ 42 ปีเธอก็จะคอยดูแลเรื่องระบบการสื่อสารนะคะเทคโนโลยีต่างๆนะคะโดยเฉพาะโลกของออนไลน์เวลาที่มีใครโพสต์อะไรเนี่ยก็จะมีเธอนี่แหละค่ะที่คอยสแกนนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็น part ครอบครัวของฮุนเซนนะคะแล้วก็ลูกๆ5คนเนาะคือขนาดแค่ลูก5คนเนี่ยทรงอำนาจขนาดนี้นะคะนี่ยังไม่รวมลูกหลานของพวกเขานะคะจะทรงอำนาจกันขนาดไหนเนาะแต่สำหรับเรื่องราวความรักของฮุนเซนนะคะก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะจูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะสำหรับตอนหน้าเนี่ยเราจะมาเปิดความรักลับๆของฮุนเซนที่ไม่ใช่กับบุญรานีนะคะแต่เป็นกับผู้หญิงอื่นค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เป็นดราม่าอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็สะเทือนใจอย่างมากค่ะ ถ้าใครไม่อยากจะพลาดนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ